คือเราต้องบอกนี้นะว่าเราเริ่มตั้งแต่ว่าการเล่นเรือเนี่ยนะอย่างผมเองเนี่ยผมเป็นคนชอบเล่นเรือแล้วเราก็เล่นเรือมา
ครับ
20-30 ปีนะฮะเรือพักพวกกันบ้างใครมาฝากต่อเยอะแยะไป
ครับ
แต่ขณะเดียวกันนั้นเนี่ยเราต้องดูไม่ใช่เรานึกจะขับ เรือก็ขับเราต้องศึกษาภูมิประเทศผมชินกับภูมิประเทศในแม่น้ำเจ้าพระยานะผมขับเรือเนี่ยเราจะไม่ขับกลางคืนโดยเฉพาะเรือสปีดโบ๊ทพวกนี้วิ่งเร็วนะครับแต่สปีดโบ๊ทเนี่ยวิ่งฟื้นไปเนี่ยถ้ากลางคืนอันตรายมากนะครับอันนี้ก็ผิดวิสัยอยู่แล้วแล้วกรณีเรือสปีดโบ๊ทหรือเจ็ตสกีเนี่ยพวกนี้
ครับ
มันต้องใส่ผมเนี่ยขนาดเรือใหญ่นะฮะเรือเอาเรือเอี้ยมจุนมาทำเนี่ยผมก็ยังต้องทุกคนลงเรือก็ต้องใส่ นะครับต้องใส่ชูชีพแต่นี่เขาไม่ใส่คือหนึ่งเขาประมาทตั้งแต่แรกแล้ว นะครับประมาทสองแล้วคุณก็ชอบขับกลางคืนคนเห็นว่ากลางคืนอันนี้คือสิ่งที่มันผิดปกตินะครับ แล้วก็ประเด็นหนึ่งประเด็นที่ผมรับไม่ได้ที่ออกพูดเพราะว่า หนึ่ง คุณเนี่ยคนตกน้ำไปทั้งคนเนี่ยมันผิดวิสัย
ครับ
ที่จะ หายไป2 วัน ถูกไหม
อ่าใช่ครับ
หายไป2 วันมั้ง2 คืนนะไปตั้งหลักอะไรกัน นะเป็นผมเนี่ยไม่ว่าใครก็ตามถ้าลงเรือผมหายไปเนี่ยผมต้องค้นหาให้ไม่หลับไม่นอนแล้วก็พยายามให้ทุกคนมาค้นหาแต่นี่คุณหายไป2
ครับ
วันนะก็รู้ว่าเขาต้องมีการไปตั้งหลักทั้ง5 คนถูกไหมฮะต้องไปหารือแล้วมันจะออกยังไงดีครับในที่สุดมันก็ออกหาทางออกมาพอมาให้การคุณแตงโมเนี่ยไปปัสสาวะ แล้วพลัดตก โดยให้คุณแตงโมเนี่ย เป็นผู้ผิดซะเองเกิดอุบัติเหตุเพราะตัวเองตก คุณแตงโมเขาเป็นคนที่ มีชื่อเสียง เขาต้องระวังภาพของเขามากเขาเป็นดารา การที่เขาจะไปนั่งฉี่แบบนั้นอ่ะมันเป็นไปไม่ได้ นะเขาเป็นดาราเขามีชื่อเสียงเขาต้องระมัดระวังชื่อเสียงเขา
ครับ
โดยเฉพาะไอ้ภาพอุบาทเหล่านี้
ครับ
ที่ตัวเองก็ไปนั่งฉี่ขณะที่ในเรือมีผู้ชายที่เพิ่งจะรู้จักกันได้อยู่ตั้ง3 คนอย่างเงี้ยถูกไหมฮะ
ถูกครับ
มีผู้หญิงอยู่3 คนก็คือเขาก็รู้จักแต่คนที่ไปด้วยกันคุณกระติกอะไรคนเดียวแต่ตอนนี้ไปบอกว่าเขาไปนั่งฉี่หลังเรือผมว่ามันใจร้ายไปสำหรับผู้หญิงเสียชีวิตไปแล้ว
แล้ว
คือรวมตัวที่อู่เรือมันก็เป็นธรรมดาถ้าเกิดเขาค้นหาไประยะหนึ่งแล้วไม่เจอ
ครับ
ถูกไหมฮะเขาก็ต้องไปรวมกันที่อู่เรือเอาเรือไปจอดถูกไหมฮะเพื่อประสานงานว่าจะแจ้งหน่วยไหนบ้างอะไรบ้างนะฮะแต่มันผิดวิสัยที่ว่า2
ครับ ครับ
วันแล้วคุณยังไม่กล้ามาเจอเลยในวันรุ่งขึ้นคุณก็ไม่มาหาอีก
ครับ
อย่างเงี้ย นะฮะเป็นหน้าที่กู้ภัยหน้าที่อะไรก็ว่ากันไปนะฮะแล้วคุณไปตั้งหลักกันที่ไหน
ฮะ
นะถึงได้มีการเตรียมมาให้การอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วออกมาว่า
อ่า
ทางนี้ไปปัสสาวะ อันนี้มันน่าเกลียดอะ
ครับ
ที่ว่าไปใส่ร้ายเขามากไป
ฮะ
ทางแพทย์ต้องพิสูจน์กันนะครับ
ครับ
แต่บาดแผลใบพัดเรือเนี่ยมันไม่ใช่
อืม
นะครับที่ไม่ใช่ถ้าบาดแผลของมีคมถ้าถูกของมีคมกรีดเนี่ย
ครับ
นะครับแล้วพอขึ้นอืดมาเนี่ย
ครับ
นะฮะอืดมามันจะบวมแบะมาแผลมาจะแบะได้เท่าที่เราเห็นใบพัดเรือตัวนี้นะฮะเรือรุ่นนี้มันจะเป็น3ใบพัดถูกไหมฮะมันเป็น 3แถบอยู่แล้วมันจะหมุนเพราะนั้นถ้ามันตัดมันฟืดไปผมว่าถ้าคนที่โดนจากประสบการณ์ผมเนี่ยฟืดไปเนี่ยเนื้อมันจะหายไปส่วนนึงก็ได้
อ๋อ ครับ